การตรวจวักกัง หรือม้าม ม้ามนั้น อยู่ที่ชายโครงด้านซ้าย คืออยู่ข้างกระเพาะอาหาร การตรวจ ให้เอามือซ้ายคว่ำลงที่ชายโครงซ้าย เอามือขวาเคาะมือซ้ายที่คว่ำนั้น ถ้ามีเสียงดังติ๊กติ๊กและโปร่ง ถือว่าม้ามปกติ วิธีตรวจอีกวิธีคือ ให้เอานิ้วมือ สอดเข้าไปใต้ชายโครง ถ้าม้ามปกติก็ไม่ปรากฏที่ย้อย หรือลากออกมา ส่วนม้ามที่พิการนั้น มีอาการดังนี้
1
ม้ามบวม ที่ชายโครงจะบวมเหมือนอกเต่า เมื่อเอามือเคาะ เสียงจะดังปุปุ ตรงที่บวมนั้นจะสากชา สะบัดร้อนสะบัดหนาว หายใจเสียวซ่านไปถึงหัวใจ ขัดยอกไปตามชายโครงข้างซ้ายไปแถบหนึ่ง ถ้าเป็นมากจะนอนไม่ได้ จะรู้สึกแน่น และปวดที่ม้ามเป็นกำลัง
2
ม้ามย้อย คือจะมีส่วนที่ลากออกมาจากชายโครง ซึ่งบางตำราจะเรียกอาการนี้ว่า ป้าง วิธีตรวจ คือเอานิ้วมือ สอดเข้าไปที่ใต้ชายโครง จะปรากฏเป็นก้อนเนื้อ เหมือนลิ้นหมูแลบออกมา มีอาการผอมเหลือง ซูบซีด ลักษณะม้ามพิการนั้น ยังมีโรคอีกหลายชนิดคือ
1
อันตังหรือลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ติดต่อกับลำไส้น้อย นับเป็นสองตอนคือ ตอนบน ตั้งแต่ปากรวมถึงกระเพาะอาหาร ตอนล่างต่อจากลำไส้น้อย ถึงทวารหนัก มีหน้าที่สำคัญสองอย่างคือ
1
มีหน้าที่ย่อยอาหาร เช่นเดียวกับลำไส้น้อย
2
มีหน้าที่ขับกากอาหาร หรืออุจจาระ ออกจากร่างกาย เมื่อพิการ ตรวจโดยสังเกตอาการที่แสดงออกมา คือจะมีอาการให้วิงเวียน ในตาพร่า ถ้ายืนตรง ให้มีอาการเรอ ให้หาว ให้สะอึก เมื่อยเอว เมื่อยหลัง และเส้นรัตคาด เสียดสองราวข้างบ่อยๆ ให้ร้อนท้อง ร้อนคอ เป็นลมโฮก อุจจาระให้ตกเลือดตกหนอง
2
อันตะคุนัง หรือลำไส้น้อย ลำไส้น้อย มีลักษณะเป็นท่อนกลมยาว ติดต่อกับกระเพาะอาหาร จนถึงลำไส้ใหญ่อันล่าง มีหน้าที่ย่อยอาหาร ต่อจากกระเพาะอาหาร เมื่อพิการ จะมีอาการ มักให้ผะอืดผะอม ท้องขึ้น ท้องพอง มักเป็นมารกระษัย บางทีให้ลงท้อง ตกมูกเลือด ให้อาเจียน ให้ปวดขบในท้อง ขัดอก กินไม่ได้ ให้เหม็นอาหาร สมมุติกันต่างๆ ว่าเป็นไส้ตีบ กลืนอาหารไม่ลง กระเพาะอาหาร เป็นที่พักอาหาร สันฐานคล้ายรูปกระเป๋า อยู่ในชายโครง โค้งห้อยอยู่ข้างซ้าย ต้นขั้วกระเพาะ อยู่ตรงทรวงอก ที่ลิ้นปี่ ปลายกระเพาะจะเฉียงไปอยู่ขวา กระเพาะอาหาร มีเนื้อ3ชั้น ขวางไขว้กัน ชั้นนอกเหนียวแข็งแรง ชั้นที่2ในเนื้อนั้น ขวางไขว้ ชั้นที่3คือชั้นใน มีเส้นโลหิตเม็ดต่อมภายใน ใช้สำหรับขับน้ำย่อย ละลายอาหารที่กิน ลงไปในกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารนี้ มี2ช่องคือ 1. ช่องอาหารที่กลืนลงไปตามหลอดอาหาร เลื่อนเคลื่อนเข้าต้นกระเพาะ 2. ช่องเลื่อนไหลสู่ไส้น้อย เมื่อพิการ มีอาการให้อาเจียน ให้ท้องเดิน ให้ปวดท้อง จุกเสียด รับประทานอาหารเข้าไป แล้วไม่ย่อย ทำให้แน่นท้อง อาหารเป็นพิษ ทำให้ท้องขึ้น ท้องอืดเฟ้อ เรอเหม็นเปรี้ยว รับประทานอาหารอิ่มบางที ก็ทำให้ปวดท้อง มีอาการเบื่ออาหาร บางทีก็เกิดแผลขึ้นในกระเพาะอาหาร เวลาไปอุจจาระ จะมีโลหิตเจือปน